เค็มเยอะ เฮ้ย เค็ม เลย โอ้โห นี่ครับเกลือ นี่ดูนี่ อือหือ มึงเอ้ย
เออใคร
ถึงทีโรคภัยตามหาที
เออใคร
โอ้โห พี่น้องพี่น้องไม่ไหวนะอันเนี้ย โอ้โห ชาทั้งปากเลยเอ้ย
น้ำตาลแน่
โอ้โห เออ มีน้ำให้กลัวคอไหมเนี่ย ตายเลย
เอาน้ำตาลมาน้ำตาลมานะ น้ำตาลมาน้ำตาลมานะ
โอ้ย
อันนี้ของจริงนี่ของจริงไม่แก้ไม่แก้
ไม่ได้ผลเลย
อ่ะ ลองไหม น้ำตาลนะน้ำตาลนะน้ำตาลทรายแดงนะ
เฮ้ยมันกินไม่หายเลย
ผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนน้ำตาลทรายแดงใครใคร
กินไม่ทันว่ะ
อ่ะ ไอ้นี่ ไอ้นี่เสียง ไอ้นี่ ไอ้นี่เสียงแก๊กตะเกียเสียงน้ำตาหรือเสียงฟัน
ฟันโยกอะ
เออรสชาติ
หวานจะขึ้นไส้เลยพี่น้อง
มันเหมือนเหมือนแตงโม มันเหมือนแตงโมมันเหมือนแตงโม มันเหมือนแตงโม
เฮ้ย
มันเหมือนแตงโม
อืมจะลองชิมไหม เฮ้ย โอ้ยกระเด็น
คล้ายๆกันอะ คล้ายๆแตงโม
ประมาณสัก หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับความคายอ่ะ
แล้วความไม่ไม่คล้ายอะ
ก็สี่สิบไงพี่น้อง
อืม มันต่างแค่ว่า แตงโมน้ำจะเยอะกว่า
ใช่นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แตงโมนะครับน้ำมันจะเยอะกว่าอ้าว
มันเหมือนจริงนะเหมือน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 จริง
อืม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 อ้าว อืม อืมแก้มสูงเลย อืมมันเหมือนจริงครับอืมจริง พอแล้วมั้ง เออเออให้กูเคี้ยวเลย
อ่ะไม่มีอะไรละ
กบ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 แคกแคกแคก
เอาไป นี่ยังไม่เลิกทำงานเนี่ยเอฟเฟกต์เราทำงานตลอดเวลา
ไม่ปลอดภัยว่ะไม่ไหว
ฮะ
เต็มปากเต็มคำ
บ้านมีน้องบ้านบ้าน มีบ้านอยู่ไหม
มีครับ
บ้านของตัวเองไหม
ไม่ครับเป็นของพ่อของแม่ครับ
บ้านตอนเนี่ยถ้าบ้านบ้านข้างหลังมีใครอยู่บ้าง
มีตัวกับตัวกระเพาะครับ
อืมกับผม
<laughs> ลุงปุงแช่ แล้วก็มีน้องครับ มีแม่มีพ่อครับ
อืม มีน้องมีน้องด้วยเหรอ
มีครับ
น้องสาวน้องชาย
น้องสาวครับ
น้องชายสิไอ้ห่าเนี่ยนัดไว้เนี่ยน้องชายเนี่ยเออมึงเกลียดก็มึงโอ้โห กูไปไงต่อแล้ว
โอเคครับมา น้องชายครับน้องชาย
อ๋อเป็นน้องชาย
ใช่
น้องชายน่ารักไหม
น่ารัก
ไง น้องชายอายุอะไรนะ
อายุใกล้เคียงกับผมเลยครับ
อ้าวไง
ครับ
น้องชายแล้วนี่น้องชายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับผมนี่แหละครับ
อืม ไม่มีรู้กันสองคนเนี่ย
คนตาไม่ดีมักจะมองอะไรไม่เห็นครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
สายตาไม่ค่อยสายตาไม่ค่อยดี เอาน้องน้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
น้องเป็นผู้ชาย ตากแดดน้องน้องน้องเป็นคนผิวนะผิวผิวขาวผิวดำผิวไง
ดำเกรียมเลยครับดำเกรียมเลย
อ้าวน้องตากแดดบ่อยเหรอ
ก็ไม่นี่ครับ
เคยเคยเอาน้องตากเคยพาน้องชายตากแดดไหม
ก็ไม่นี่ครับ
แล้วดำเหรอ
ใช่สิ
เออเอาแล้ว เอ่อน้องชายน่ะผมยาวไหมผมผมผมน้องชายยาวไหม
ยาวครับก็ตัดให้อยู่บ่อยครั้ง
ใช้ได้ตัดอ่ะ
กรรไกรเนี่ยครับ
อ๋อเอาไปให้ช่างตัดให้
ตัดเองนี่แหละครับ
อ้าวทำไมไม่ช่างตัดให้อ่ะ
อายครับ
อายทำไมเอ้า
น้องเป็นคนขี้อายครับ
อ๋อน้องเป็นคนที่อายก็เลยให้
ไม่ค่อย ให้ตัดตัดเองครับ
ก็เลยให้ ตัดเองก็เลยตัดให้น้องชายตัวเอง
ครับครับครับ
อ๋อ น้องตัวโตไหมน้องตัวโตไหม
โตครับแต่มันจะโตเป็นบางเวลาครับ
อ้าวทำไมน้องโตเป็นบางเวลา
กินข้าวครับ
อ๋อเพราะน้องกินข้าว
ตัวก็จะใหญ่
เพราะน้อง
ตัวก็จะแฟบลง
อ๋อ รักรักน้องคนนี้มากเหรอ
เท่าชีวิตครับ
เนี่ย เราแบบน้องแบบเวลาเวลาน้องแบบน้องมันดื้อเงี้ยเคยตีน้องตัวเองไหม
ตีไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมตีไม่ได้อะ
เจ็บครับ
เจ็บ
เจ็บ
เอามันเราเราเจ็บได้ไงอะ
เจ็บใจครับ
อ๋อเจ็บใจมีคนมาทำร้ายน้องแล้วเราก็เจ็บใจ
ใช่
น้องเนี่ยอาบน้ำทุกวันวะน้องน้องชายอาบน้ำทุกวันวะ
ทุกวันครับ
อาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวัน
ใครอาบก่อน
ผมผมอาบก่อนครับ
เอาทำไมน้องเอาตัวเองอาบก่อนนะ
น้ำมันไหลจากผมแล้วก็ไปหาน้องครับ
หึ ยังไงแหละ <laughs> ยังไงแหละ
ฮะ
ยังไงแหละ
ก็ผมผมอาบก่อนครับ
อ๋อ
น้องชายอาบทีหลัง
ก็คือน้องนั่งอยู่ข้างล่างตัวเองยืน
ใช่ครับชอบครับ
อาบน้ำน้องไปโดนน้องหัวน้องอ๋อน้อง
ครับครับ
อ๋อน้องหัวสินะ
ชมพูครับยังเด็กอยู่ครับ
หึ น้องว่าสีชมพู
ครับ กระหม่อมครับ
อืม อ่ะแล้วน้องน้องนี่ ใบหน้าน้องจะเป็นไงอะ
มีตาเดียวครับ
หืม
มีตาเดียว น้องพิการ
ข้างหน้านะ
ข้างหน้ามีตาเดียว
น้องพิการ มันจะแล้วน้องน้องเคยร้องไห้ไหม
เคยครับ เคยครับ
น้ำตาน้องเป็นยังไง
ข้าวๆครับ
ทำ <coughs> ไมน้ำตาน้องขาวๆอ่ะ
นานๆทีจะลองครับ มันสะสม
อ๋อ อ๋อมันสะสมมันก็เลยเป็นสีขาว
ครับ
อ๋อ น้องพิการก็รักน้องคนนี้มากเลยสิ
รักเท่าชีวิตครับ
รักเท่าชีวิตเลย เคยหอมน้องตัวเองมั้ย
พยายามแล้วครับ แต่หอมไม่ถึงครับ
ฮะ ทำไมหอมไม่ถึงอะ
น้อง น้องตัวต่ำครับ
อ๋อก็ไม่ถึง
ครับ
น้องตัวต่ำ
ครับ
อ๋อเคยให้คนอื่นมาหอมน้องตัวเองมั้ย
เคยครับ
เงี้ย ชอบมั้ยเวลาเขามาหอมน้องตัวเองอะ
ก็ชอบครับ
เขากอดรัดฟัดเขากอดรัดฟัดเหวี่ยงมั้ย
ใช่ครับ
แล้วชอบมั้ย
ชอบ มีความสุขครับ เห็นน้องมีความสุข เราก็มีความสุขครับ
อ๋อแล้วน้องเป็นการโต้ตอบยังไง
อ๋อ น้องก็ยืนตัวตรงครับ
แข็งทื่อเลย
ครับ
ทำไมน้องเขิน
คืนครับ ทำอะไรไม่ถูก
ยืนตัวแข็งทื่อเลย
ครับ
อ๋อ อ้าวแล้วเรา เราก็ปล่อยน้องนั่นแหละ
บ่อยครับ
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรครับทำอะไรไม่ได้
อ๋อ แล้วเขาเคยมีแบบเล่นกันน้องแรงๆแล้วน้องร้องไห้มีงี้ไหม
ก็มีครับ มีประจำครับ
ฮะ
ประจำ ประจำ
แล้วเราเคยทำน้องร้องไห้ไหม
เราก็เคย
ไง
ครับ
ทำบ่อยไหม
ก็วัน วันละครั้ง วันละสองครั้งเนี่ยครับ
ไง
ครับ
อืม
น้องมันดื้อครับ
น้องมันดื้อแล้วตอนเช้าเนี่ยใครตื่นก่อน
น้องตื่นก่อนครับ
อืม
แล้วก็มาปลุกผม
อ๋ออ่ะแล้วพ่อกับแม่เรียกเรียกน้องเราว่าอะไร
ว่าลูกครับ
ลูกอะไร
กะครับ
ลูกกะ
ลูกกะครับ
พอจะมีกะมันกี่กี่พยางค์
มีสองพยางค์ครับ
มีสองพยางค์
เอ้ยสามพยางค์ครับ
ตกตกลงสองหรือสาม
สามพยางค์ครับ
สามพยางค์ ลูกกะ ไอตัวเนี่ยพอจะอ่ะลองลองใบ้ดีกว่าใบ้ไอ้คำนี้มันเป็นพยัญชนะอะไร
ปอปลาครับ
ปอปลา ลูกกะอะไรปอปลาเนี่ยลูก กระเป๋า
ไม่เชิงหิ้วได้ครับ
หิ้วไม่ได้หิ้วไม่ได้ กระปี๊บ
ไม่เชิง ไม่เชิงใส่ของครับ
อ๋อกะกะอะไรกะอะไร
กระโปน
เรียกรวมกันว่า
ลูกกระโปนครับ
ลูกกระโปน <laughs> โอ้
ครับ มึงจะกินอีกนานมั้ยเนี่ย
เด็กบ้านเนี่ย
กูจะกลับบ้านเนี่ย
<laughs>
เร็วๆสิ
เขาถามแค่นี้ก็ร้องไม่ได้ อ่ะกินแตงกินแตงกับน้ำตาลไปกินแตงกับน้ำตาลไปกินแตงกับน้ำตาลไป
หวานมากเลยครับ โอ้โห โอ้โหก็กูเอ้ยชีวิตกู มึง มึงเอาน้ำตาลมาดูแล้ว นะโอ้โหน้ำตาลหาที่อย่างนี้ดูดูดู โอ้ พี่น้องชาวไทยทุกคน อีกนานไหม
อีกนานกว่าจะกินหมด
นานกว่ากูจะได้ไปเนี่ยอีกนานไหม